ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ netjames ครับผม
เรียกแบบเพลงเสียงดังไม่ได้
วันนี้มาร่วมงานมีอะไรเป็นพิเศษบ้าง
อ๋อเหมือนเป็นล่ามเลย
ก็เดี๋ยวนี้วันนี้จะพูดเยอะหน่อยนะครับเพราะน้องเจ็บคอก็จะบอกว่าเราเตรียมเพลงมาจุใจแน่นอนครับ เพราะว่า ไม่เคยร้องเพลงเยอะขนาดนี้มาก่อนครับผม
แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่ะเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เอาดีเซอร์ไพรส์
งั้นเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับผมพวกเราน่าจะกระโดดลงน้ำใช่ป่ะเราเล่น
เขาถามว่าวันนี้เตรียมเปียกหรือเปล่าเตรียมเปียกหรือเปล่า
จริงๆก็ ถ้าเห็น story เขาน้องเขาน่าเตรียมเสียงแต่เมื่อวานก่อนแล้วล่ะ
ว่าอะไร วันนั้นก็คือแบบหนักกว่าเดิมอีกแต่ก็ได้
อ่าครับผม
ครับผม
เจมส์ไม่เตรียมเปียกเลยนะ
จริงๆแอบเซ็กซี่นะถ้าโดนน้ำนี่คือน่าจะเห็นหมดเลยนะครับเนี่ย
แรงโอ้พูดเลย
ครับผม ก็พี่ทุกคนเอาเสื้อมาเผื่อไหมครับเนี่ย แน่นอนครับผม เดี๋ยวเปียกไปด้วยกันนะครับผม
เพลงพิเศษอันนี้เรา spoil หน่อยได้ไหมมันพิเศษอะไรยังไงบอกพี่ซิ
ใจเย็นนะ
ก็จริงๆก็ยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน แต่ว่า
ใช่
ทุกคนอาจจะแบบเคยฟังมั้ง
ใช่
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วแบบว่าวันนี้เนาะมันต้องมันมากเราเตรียมเต้นเตรียม dance มาแค่ไหน
ก็ จับตรงแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เจมส์เต้นให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาหมอ
โอเค ได้เดี๋ยวให้น้องเป็นตัวแทนเต้นแล้วกันครับผม
ใช่ครับก็
มันมีล่ามส่วนตัวด้วยอะเจมส์
ผมพูดเสียงดังมากไม่ได้
ใช่ครับผม
เสียงดังมาก
แต่ถ้าน้องลืมตัวน้องน่าจะพูดได้ครับ
ผมอะไรไม่ได้ ได้ครับก็เดี๋ยวแบบวันนี้ให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาหมอทีเดียวไม่เป็นไร
โอ้ยเต็มที่วันนี้คือแบบว่าจะใช้พลังเสียงวันนี้เหรอถนอมหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ครับ อาจจะใช้คอเต้นวันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องเสียงไว้ใจผมเอง เดี๋ยวตะโกน
ส่วนเรื่อง dance ส่วนเรื่อง dance นะ
เรื่องแดนไว้ใจน้องเขาเลยครับ
พี่ขอโชว์ step ก่อนขึ้นเวทีสักนิดได้ไหม
ตายแล้วตายแล้วไหนโชว์ได้เอาเลยเดี๋ยวเก็บไว้บนเวทีดีกว่าครับผม
ฉันบอกว่าชุดเนี่ยคืออาจจะไม่ใช่ชุดนี้ใช่ไหมเพราะว่าอันเนี้ยยังไง
ก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าชุดนี้ได้หรือเปล่าแต่จริงๆ
ได้ครับ
ก็ไม่ติดนะครับผมสามารถถ้าเขาให้ว่ายน้ำพวกผมก็ว่ายได้ครับผม
ฝากผลงานของพวกเราดีกว่าค่ะเจมส์ก่อนสุขภาพ
สุขภาพ
ป่วยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อครับก็ช่วงนี้ก็แบบว่าคือคอเจมส์ก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าเขาก็คนให้เจมส์แบบในการหั่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวรอดูวันนี้ครับว่าแบบ อาจจะดีขึ้นหรือว่าหนักกว่าเดิม <laughs> แต่ว่าก็
ป่วยมีใครดูแลไหมคะ
อ๋อมีครับมีก็ตอนที่เจมส์ป่วยเขาก็ซื้อข้าวมาให้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับก็มาบอกเจมส์ตอนเช้าแต่เจมส์เพิ่งได้ข้าวตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่แล้วคือเราผมมาซื้อของซื้อข้าวให้น้องใช่ไหมผมก็ปรึกษาทุกคนว่าเขาห้ามกินของร้อนใช่ไหมผมก็เขาจะกินอะไรดีผมก็เลยซื้อของอาหารสุขภาพให้น้องครับก็เลยบอกว่าอย่าลืมไปแช่ฟรีซด้วยนะ เพราะ กินร้อนไม่ได้ต้องกินเย็น
หายไวเลยไหมคะ
ใช่ครับผม
ๆหนักกว่าเดิมอะ
หายเลยหายร้อนออกไปเลย ครับผมประมาณนั้น
แล้วตอนนี้แล้วต่อไปนี้ค่ะจะดูแลสุขภาพกันยังไงสองคนเพราะว่างานแน่นๆเลย
ก็แบบถ้าช่วงนี้ก็แบบเราจะหาเวลานอนมากๆเพราะว่าแบบช่วงนี้เราเวลานอนก็ค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าแบบก็เพิ่งจะได้พักตอนช่วงที่เจมป่วยอะไรเงี้ยครับ
ก็คงหาเวลานอนบนรถตู้หรือว่าเวลาไม่มีงานก็นอนเต็มที่ครับผม
แฟนๆอาจจะเป็นห่วงสุขภาพทั้งสองคนฝากบอกแฟนๆหน่อยสิว่าคือแบบเราแบบดูแลกันเต็มที่ไม่ต้องเป็นห่วงใด
ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงพวกเราสองคนนะครับแต่ว่าพวกเราก็จะเร่งถ่ายซีรีส์ให้จบแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูภายในต้นปีเร็วๆเลยครับผมสาธุครับ
ใช่ครับ ก็ยังไงก็แบบไม่ต้องห่วงพวกเรานะครับเพราะเดี๋ยวพวกเราจะรีบๆหาย
ครับผม
ใช่ครับ
ไหนๆก็ถามถึงอนลแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆอานนท์ก็เร่งถ่ายแล้วก็หวังว่าคือถ้าตามที่คุยกันไว้แล้วก็ปรึกษากันไว้ก็น่าจะภายในปีนี้ถ่ายเสร็จแน่นอนครับผมแต่ว่าแล้วก็เดี๋ยวรอรีบถ่ายไปต้นปีนะต้นปีเลยครับผมใช่ครับ
เหลืออีกเยอะไหมคะเหลืออีกเยอะไหม
จริงๆก็ จริงๆก็เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วครับ
ประมาณครึ่งทางแล้วครับผมก็แต่ว่าเหลือแต่ซีนที่แบบถ่ายกันหลายคนนะครับผมใช่ครับผม
มีอะไรที่หนักใจไหมเราสองคน
มีอะไรที่หนักใจ
สำหรับการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบการรักษาสุขภาพ
ใช่ครับผมเพราะว่าคิดว่าคือสุขภาพสำคัญมากเพราะว่าด้วยความที่อยากให้การนนท์มันเหมือนกับ คือตัวละครส่วนมากจะมีแค่เอื้อกับคิงถ้าเราคนใดคนหนึ่งไม่สบายคือกองก็ต้องหยุดด้วยแล้วก็เหมือนกับคือเราก็เลยต้องมาเตือนตัวเองว่าเราควรที่ดูแลสุขภาพให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
อ่ะงั้นถามถึงงานของพวกเราที่แบบว่านี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้วเนอะมันจะมีงานอะไรให้พวกเราแฟนๆติดตามอีกบ้าง
โอ้จริงๆมีเยอะมากก็จะบอกว่าเซอร์ไพรส์พี่ทุกคนมากๆครับแต่ว่าเรา ไม่ใช่เราดิผมขอไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะหลุดแต่ว่าทุกคนน่าจะได้รู้ข่าวเร็วๆนี้แน่นอนครับผมว่าจะเป็นอะไรแต่ว่ารับรองว่าทุกคนต้องช่วย
ครับผม
support ด้วยนะครับ
คืออะไรนะ
มันคืออะไรนะก็น่าจะ ไม่รู้มันบอกไปไม่ได้นะครับเนาะ
เออ
งานมันจะใหญ่ไหมคะ
ใช่ครับ
so
วี
ผมว่าก็
ไม่ใหญ่หรอกวิ
ไม่ใหญ่หรอกพี่ครับ <laughs> ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับผมเพราะว่าไปแอบซุ่มมาเบาๆครับผม
เป็นของเราสองคนหรือว่าทั้งค่ายคะ
ใช่ ก็จริงๆก็ มีของพวกผมด้วยก็ทางค่ายด้วยครับผมเพราะว่าจะปีหน้านะครับก็ ทั้งดูมันดิก็จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผมก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผม
ช่วงนี้มีแต่งานเซอร์ไพรส์อะพวกพี่เดากันไม่ค่อยถูกเลยอะ
อดทนรออีกไม่ถึง2 เดือนครับพี่จะได้รู้แล้วเพราะว่าพ <laughs> วกผมก็เดาไม่ได้เหมือนกันครับผมแต่ว่า
พวกผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกัน ครับ
แอบทำ บางอย่างอยู่แล้วกันครับผม
งั้นขอแอบถามนิดนึงช่วงปีใหม่เนี่ยเรามีพักหรือว่าได้ไปเที่ยวอะไรกันไหมเอ่ยมีแผนไหมเอ่ย
ครับผม อ๋อจริงๆพวกเรายังไม่มีแผนว่าจะไปไหนเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับโฟกัสเรื่องอย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆด้วยแบบ
ใช่ครับ
ก็เหมือนกับ standby ไว้เวลางานเนี่ยครับผมใช่ครับ
แสดงว่าก็คือปีใหม่ก็แฟนๆก็อาจจะได้มาเจอพวกเราเขาดงเขาดาว
ก็อันนี้ต้องรอติดตามครับผมแต่ว่าถ้า
ก็ต้องรอดูก่อน
พี่ๆจะไปไหนก็นึกถึง netjames ไว้ด้วยนะครับ
งั้นฝากค่ะฝากพวกเราฝากซีรีส์ฝากงานวันนี้แล้วก็ดูมันดีด้วยค่ะ
<laughs>
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากงานในวันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็น Ysplash นะครับเพราะว่า ก็แบบเป็น Ysplash นะครับก็ฝากเจมส์กับพี่เน็ตด้วยแล้วก็คนอื่นๆที่จะมาด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากเรียนสับรางของพวกเราด้วยนะครับผมทางช่อง VTV นะครับผมทุกวันพฤหัส2 ทุ่มนะครับผมแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์นะครับฝากด้วยนะครับ พี่เขาเล่นมันมาก